กราบสบายดีทุกคนเนาะก็มาพ้อกับเฮาสองคนเนาะกับหลานสาวนางแปงนภา
ว่าสวัสดีทุกคน
มื้อนี้สิมากินตำหมากหุ่งหลายมื้อแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิป
อืมพวกเด็กน้อยมา
บ่มีเวลาเฮ็ด มามากินตำหมากหุ่งนำกันเด้อ มากินตำหมากหุ่ง ตำปูปลาร้าเออตำปลาร้านัวๆ
หัวกินมันจะส้ม
ไปพักอีเดิด มื้อนี้กินแบบด่วนๆ เพราะว่า บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปไสเลย ผักก็มีตั้งแต่ผักอยู่ในสวน
อืม สองครอบครัว
แม่น้อยเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดดอก นางแป้งนภาอยากแรง บักหุ่งก็ไปขอเขาเจ้ามา
มะเขืออะไรมาจาก
กินไปมังยุ่ม
ใบยังก็
เคยกินบ่
ใบหมักยุง ให้กิน
ใบมังยุ่มมังยุ่มเฮาหั่นแหละ มังยุ่มกินหมาก
อืม นี่ใบบักยุง น่าเผ็ดนะ
ยังกินมังหุงเส้นหนึ่ง กินมันส้มจะว่าจะอยาก
อืมเฮ้ยเหมือนไหมไหม
หน่อยกระชิ้น
ไม่น้อย
มีแต่ผักแถว ในสวนตัวเอง
ใส่เดือดใส่
แซ่บ
อืม มักพริก
เอาพริก
ใช่ไหม
อืม
ทำไมเอามาล่ะไม่อยากกิน
น้องแป้งเอามา
อือ
กินกันหลายๆที่มันจังหูรสชาติ อันกินเส้นหนึ่ง
ไม่อยาก ไม่อยากเอาตอนมักพริก เอา จะใส่มักพริกจากหมามักพริกจากหมา
พริกบอก
อืม
เป็น เป็นสิบผลแล้วเว้ย
<laughs> แต่มันไม่เผ็ดนะเป็นสิบหมา เนาะ อู้ใส่เยอะๆมักพริก มีเปลือก มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาพริกแบบ
เนาะ
อืม โอ้ยมันติด <laughs> ไม่ได้ เอา กินหมดแป๊บเดียว ตอนใหญ่มากตอนมะขู จำน้ำ
บ่เผ็ดดอกแม่น้อยเฮ็ดเพื่อเจ้า
อืมอืมอืม ไม่กินกับผักชู อืม
กินมันสมอยากนะแม่ นางแป้งได้เป็นคนอยาก แม่น้อยว่าเออเฮ็ดก็เฮ็ด
เจ้าก็อยากคือกัน
เออก็อยากอยู่แต่ว่าบ่บ่เท่าเจ้าเจ้าหั้นแม่น้อยว่าบ่มีหมากหุ่งหมากหุ่งเออข้อยสิไปขอปลาคอนบ่มีหมากพริกเออข้อยสิไปขอปลาคอน
บักพริกเกลือ
ฝนตกเช้าใหม่ๆพี่น้อง
อืมไม่อยาก
หึ
ทำไมอืมคิดอยากน้ำปันอีกแล้วบ่แม่นคิดอยากก็คิดอยากไปทั่วที่อือโอ้ยผักสู้บักพริกในมันเต็ม
เอาบ่ข้อยสิเปิดช่อง YouTube ให้ เป็นหยัง ข้อยสิให้เจ้าเซากล้อง เซาไมค์ เซาขาตั้งกล้อง เอาบ่ข้อยสิตัดคลิปให้
แต่อืมอืม
เอาบ่
อืมบ่เอา
ข้อยตัดคลิปให้เฮ็ดทุกอย่างให้เบิด จะถ่ายอย่างเดียว เอาไหม
อืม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 
เป็นหยัง
ไม่ไม่อยาก
เบิดแล้ว
อย่าเผาอย่าเผามันยังมีอีกแล้วคอยตำไว้รออยู่ได้อยู่มืออื่นตำอีกเนาะมันยังเหลืออยู่บักคุงพวกเอิญพวกนั้นมากินฟรีเบิด
เอาบ่ข้อยสิตั้งกล้องให้ยังเออแต่อันนี้ตั้งช่องให้
ไม่ไม่
เอาไหม
ไม่
เป็นหยัง
ไม่อยากเอา
อ้าวเวลาข้อยถ่ายเจ้าคืออยากถ่ายนำข้อยซั้นนะ
ค่ะอยากขายจ้ะอืมปากปากปุ๊บปุ๊บพวกนั้นมากินไม่อัดคลิปบ่คลิปเฮ้ย
อืมได้เนาะปิดคลิปเนาะ
อย่าเพิ่งกินก่อนค่ะมึง
กิน
หนังก็ได้อืม
อ่ะส่ำนี้ล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเนาะอืมเดี๋ยวน้องสิตื่นน้องแปงว่าเดี๋ยวลูกแม่น้อยสิตื่นบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
เดี๋ยวน้องสิตื่น